10 อันดับเกมแอคชั่นขายดีที่สุดของ Capcom เมื่อพูดถึงค่าย Capcom โดยที่ไม่คำนึงถึงภาพลักษณ์ด้านลบที่คนบ่นกันในช่วงหลังๆ แล้วก็คงต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาค่ายนี้ได้สร้างสรรค์เกมแอคชั่นระดับพระกาฬมาแล้วมากมาย และก็มีอยู่บางซีรีส์ที่เข้าไปครองใจผู้คนมานับ 10 ปี แม้จะมีหลายเกมรุ่งสุดขีด หรือหลายเกมที่แป๊กไม่เป็นท่า แต่อย่างน้อยนี่ก็เป็นตัวแทนค่ายเกมแนวหน้าจากญี่ปุ่น ที่เรายังต้องนึกถึงเป็นอันดับแรกเสมอ สำหรับวันนี้ 10 อันดับเกมแอคชั่นขายดีที่สุดของ Capcom จะมีอะไรกันบ้างนั้น ไปดูกันเลย เย่ อันดับ 10 Resident Evil 3 Nemesis ยอดขาย 3.5 ล้านชุด แพลตฟอร์ม PS1 Dreamcast GameCube PC เริ่มวางจำหน่าย 22 กันยายน ปี 2542 และแล้วก็ถึงภาพปิดฉากวิกฤตการณ์ในเมืองแรคคูนซิตี้ เมื่อจิลวาเลนไทน์เจ้าหน้าที่หน่วยสตาร์จากสถานีตำรวจแรคคูน ซึ่งเตรียมจะหนีออกจากเมืองไปสมทบกับคริสเรดฟิลด์และเพื่อนคนอื่นๆ ที่เหลือรอดอยู่ แต่แล้วเมืองแรคคูนซิตี้ก็เกิดเหตุไวรัสแพร่กระจาย จนผู้คนต่างพากันกลายเป็นซอมบี้กันเกือบหมด เธอจึงต้องหาทางเอาชีวิตรอดออกไปให้ได้ โดยมีบอสใหม่ประจำภาคนี้อย่างนิเมซิสคอยไล่ล่าจิลตลอดทั้งเกม จากความนิยมของ Resident Evil 3 นี้ได้ส่งผลให้ Nemesis ได้ถูกจัดอันดับโดยแฟนๆ ให้เป็นวายร้ายยอดเยี่ยมตลอดกาลอันดับที่ 3 ของซีรีส์ รองจาก Albert Wesker อันดับที่ 1 และ Tyrant อันดับที่ 2 อันดับ 9 Monster Hunter Freedom Unite ยอดขาย 3.7 ล้านชุด แพลตฟอร์ม PSP เริ่มวางจำหน่าย 27 มีนาคม ปี 2551 ทางด้าน Monster Hunter Freedom Unite นี้จะเป็นภาคเสริมของ Monster Hunter Freedom 2 อีกทีหนึ่ง โดยสิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือภารกิจใหม่ อาวุธชุดป้องกันที่เป็นระดับ rare ขั้นที่ 9 และ 10 ตลอดจนศัตรูที่เพิ่มมาใหม่ และมีมากชนิดกว่าในภาค Freedom 2 พร้อมกันนี้ก็มีการทดลองลูกเล่นของระบบออนไลน์ที่เป็น Voice Chat และการเล่นด้วยกันหลายคนผ่าน Ad Hoc ของตัวเครื่อง PSP เอง อันดับ 8 Street Fighter 2 Turbo Hyper Fighting ยอดขาย 4.1 ล้านชุด แพลตฟอร์ม Super Famicom PS1 PS2 PSP Wii Wii U Xbox Live Arcade เริ่มวางจำหน่าย 11 กรกฎาคม ปี 2536 อีกหนึ่งภาคเสริมของ Street Fighter 2 The World Warrior ที่มีการปรับ gameplay หลักให้ฉับไวตามชื่อ พร้อมด้วยการเพิ่มท่าไม้ตายใหม่เข้าไปในหลาย ๆ ตัวละคร ที่เห็นได้ชัดก็เช่นท่าเตะพายุหมุนของริวกับเคน ที่สามารถใช้ระหว่างอยู่กลางอากาศได้แล้ว และท่าคิโคเคนที่เป็นท่ายิงคลื่นพลังออกจากฝ่ามือของชุนลี นอกจากนี้ Street Fighter 2 Turbo ยังได้รับคำชมจากนักวิจารณ์และในหมู่คนเล่นเกมว่า เป็นภาคเสริมที่ทำออกมาได้คุ้มค่าที่สุดครั้งหนึ่งเลยทีเดียว อันดับ 7 Monster Hunter 4 ยอดขาย 4.13 ล้านชุด แพลตฟอร์ม Nintendo 3DS เริ่มวางจำหน่าย 14 กันยายน ปี 2556 ความดังของซีรีส์มอนฮันที่ฮิตไปทั่วเอเชียนั้น อาจจะต้องถูกจารึกในกินเนสบุ๊กเข้าสักวัน ไม่เว้นแม้แต่ในญี่ปุ่น ที่ทางการต้องถึงกับขอความร่วมมือกับทางค่ายเกม เช่นเดียวกับซีรีส์ Dragon Quest ว่าอย่าประกาศวางจำหน่ายวันแรกตรงกับวันธรรมดา เพราะอาจส่งผลให้มนุษย์เงินเดือนในญี่ปุ่น พากันหยุดงานเพื่อมาต่อคิวซื้อเกม จึงสะเทือนต่อระบบเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเอาได้ และนี่ก็เป็นที่มาของคำกล่าวแบบขำๆว่ามอนฮันและ Dragon Quest เป็นซีรีส์ประจำชาติของญี่ปุ่นไปโดยปริยาย อันดับ 6 Monster Hunter 4 Ultimate ยอดขาย 4.17 ล้านชุด แพลตฟอร์ม Nintendo 3DS เริ่มวางจำหน่าย 11 ตุลาคม ปี 2557 เวอร์ชันภาษาอังกฤษของภาค 4 ที่ได้อันดับ 7 แต่ทำยอดขายได้มากกว่าเวอร์ชันญี่ปุ่น ก็เนื่องด้วยฐานของผู้เล่นนอกญี่ปุ่น ที่กระจุกอยู่ทั่วทวีปเอเชียนั้น มีมากกว่าจำนวนผู้เล่นในญี่ปุ่นนั่นเอง อันดับ 5 Monster Hunter Portable Third ยอดขาย 4.8 ล้านชุด แพลตฟอร์ม PS3 PSP เริ่มวางจำหน่าย 1 ธันวาคม ปี 2553 Portable Third เป็นภาคที่ขายดีที่สุดของซีรีส์นี้อย่างไม่ต้องสงสัย ด้วยระบบใหม่ๆที่ถูกเพิ่มเข้ามามากมาย และมีการปรับสมดุลของเกมให้น่าเล่นยิ่งขึ้น นอกจากนั้น ภาคดังกล่าวยังเป็นเกมบน PSP ที่ทำสถิติขายได้เกิน 1 ล้านชุดได้เร็วที่สุดของญี่ปุ่นด้วย อันดับ 4 Resident Evil 2 ยอดขาย 4.96 ล้านชุด แพลตฟอร์ม PS1 Nintendo 64 Dreamcast GameCube PC เริ่มวางจำหน่าย 21 มกราคม ปี 2541 ลีออน สกอต เคนเนดี และแคลร์ เรดฟิลด์ สองตัวเอกของภาคนี้ที่เพิ่งเดินทางมาถึงเมืองแรคคูน แต่ก็พบว่าผู้คนทั้งเมืองแรคคูนกลายเป็นซอมบี้ไปหมดแล้ว ทั้งคู่จึงต้องร่วมมือกันหาทางเอาตัวรอดไปจากเมืองนรกแห่งนี้ให้ได้ ทั้งนี้ Resident Evil 2 เป็นผลงานกำกับโดยคุณฮิเดกิ คามิยะ ผู้กำกับจาก Devil May Cry ภาคแรก มารับหน้าที่เป็น director ในขณะที่คุณชินจิ มิคามิ ผู้ให้กำเนิดซีรีส์นี้ ได้เปลี่ยนบทบาทไปเป็นโปรดิวเซอร์แทน พร้อมกับการนำเสนอรูปแบบใหม่ ด้วยการแบ่งเนื้อเรื่องของลีออนกับแคลร์เป็นคนละแผ่น โดยให้สามารถนำ save ที่เล่นเนื้อเรื่องของคนหนึ่งจบแล้ว มาเล่นต่อในเนื้อเรื่องของอีกคนในอีกแผ่นได้ อันดับ 3 Street Fighter 2 The World Warrior ยอดขาย 6.3 ล้านชุด แพลตฟอร์ม Super Famicom Mega Drive PS1 PS2 PSP Sega Saturn Xbox Game Boy Wii เริ่มวางจำหน่าย 10 มิถุนายน ปี 2535 Street Fighter 2 ตัวดั้งเดิม คือปรากฏการณ์หน้าหนึ่งของวงการเกม ที่ปฏิวัติแนวเกม fighting ไปอย่างสิ้นเชิง ด้วย gameplay ที่ดูสนุกเร้าใจ จนนำไปสู่การแข่งขันเกม fighting รายการต่างๆทั่วโลก นอกจากนี้ตัวละครจากซีรีส์นี้ก็ได้เริ่มถูกนำไปต่อยอด เป็นการ์ตูนอนิเมะ ภาพยนตร์อีกหลายเวอร์ชั่น และสินค้าสะสมนับไม่ถ้วน กระทั่งค่ายเกมอื่นๆ ก็เริ่มหันมาทำเกมแนว fighting มาชิงส่วนแบ่งตลาดเกม fighting กับเขาด้วย สมัยนั้นใครเดินผ่านคนที่เล่นเกมนี้ คงได้ยินคำว่าอาบุเกตกันติดหูแน่นอน อันดับ 2 Resident Evil 6 ยอดขาย 6.5 ล้านชุด แพลตฟอร์ม PS3 Xbox 360 PC เริ่มวางจำหน่าย 2 ตุลาคม ปี 2555 หลังจากที่อัลเบิร์ต เวสเกอร์วายร้ายคู่บุญประจำซีรีส์ได้ตายไปในตอนจบภาค 5 แต่เพิ่งจะมีข่าวล่าสุดจากภาค Umbrella Corps ว่ายังไม่ตาย โลกก็ยังคงต้องเผชิญกับปัญหาการก่อการร้ายด้วยอาวุธชีวภาพอยู่อย่างต่อเนื่อง เหล่าฮีโร่ของซีรีส์นี้นำโดยลีออนและคริสจึงต้องออกโรงอีกครั้ง และภาคนี้ก็ยังมีการแนะนำตัวเอกคนใหม่ที่ชื่อว่าเจค มุลเลอร์ ที่เป็นลูกชายแท้ๆของอัลเบิร์ต เวสเกอร์ พร้อมกับแยกเนื้อเรื่องออกเป็น 3 คนลีออน คริส และเจค โดยแต่ละเนื้อเรื่องก็จะมีจุดเชื่อมโยงกัน และมาบรรจบกันเป็นบางช่วง และแม้ว่าภาคนี้จะโดนผู้เล่นด่ากันเยอะว่าทำแนวหลอนฝั่งลีออน หรือทำแนวบู๊ฝั่งคริส ก็ไม่สุดสักทาง ทว่าถึงกระนั้นยอดขาย 6.5 ล้านชุด ก็เป็นสิ่งที่แหกตาใครๆไม่ได้ ว่าถึงปากจะด่า แต่มือก็ยังควักเงินซื้อนั่นเอง อันดับ 1 Resident Evil 5 ยอดขาย 7 ล้านชุด แพลตฟอร์ม PS3 Xbox 360 PC เริ่มวางจำหน่าย 5 มีนาคม ปี 2552 ว่ากันว่าสาเหตุที่ทำให้ภาค 5 ติดอันดับ 1 ได้ มีอยู่หลายปัจจัย แต่หลักๆจะมีอยู่ 2 ประเด็นด้วยกัน อย่างแรกคือ ภาคนี้เป็นการต่อยอดระบบจากภาค 4 มาเกือบทั้งดุ้น แม้แต่เดินยิงไม่ได้ก็ยังเป็นเหมือนภาค 4 ทำให้คนที่เล่นภาค 4 แล้วชอบมาก่อน ก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมาย และอีกเหตุผลคือ ภาคนี้มีเนื้อหาหลักเป็นการตัดสินชี้ชะตาระหว่างคริส เรดฟิลด์พระเอกผู้โคตรอาภัพ ไปโผล่ภาคไหนก็ไม่เคยได้ลุยเดี่ยว ต้องมีแชร์บทให้คู่หูหรือตัวเอกอีกคนในภาคเดียวกันอยู่ร่ำไป กับอัลเบิร์ต เวสเกอร์วายร้ายประจำซีรีส์ และฉากจบของภาคนี้ ก็น่าจะเรียกว่าปิดฉากเวสเกอร์ไปได้อย่างสมบูรณ์ได้แล้ว หากว่าแคปคอมดันไม่ทะลึ่งดูดข้อมูลจากภาค Umbrella Corps มาว่าเวสเกอร์ยังไม่ตายซะงั้น จบไปแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับเกมแอคชั่นขายดีที่สุดของ Capcom คงจะมีแค่ 3 เกมนี้เท่านั้นที่เป็นตัวชูโรงของบริษัท Capcom และถ้าหากชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์กันด้วยนะครับ และความรู้NOTBAD part หน้านั้นจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามชมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ